ท่านนายกเศรษฐา กับอดีตนายกทักษิณค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเปรียบเทียบสองภาพนี้ค่ะบอกโอ้โหท่านนายกเศรษฐาท่านเป็นผู้โดดเดี่ยวอ่ะ ท่านเป็นผู้โดดเดี่ยวเพราะว่าบรรดารัฐมนตรีไปเชียงใหม่กันหมดเลยนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เองค่ะสะเกล้าดำหัวก็คืองานรดน้ำดำหัวอดีตนายกทักษิณ
ใช่
คือวอลเปเปอร์เนี่ย รัฐมนตรีล้วนๆท่านผู้ชมดูสิมีใครบ้างอ่ะ คุณพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีสำนักนายก
รัฐมนตรี สส
คุณเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุข
แล้วก็นายกก้อง เพื่อนเพื่อน
คุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีดีอีคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลท่องเที่ยวและกีฬา
พี่พี่น้องๆที่วันนี้มา
คุณสุริยะคมนาคม
รดน้ำดำหัวกัน
อืม อยู่ข้างหลัง
แต่มันมาทั่วถึง
คุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายก
ก็ถือว่าเขาได้หันหน้าหันตาได้ยินเสียงกัน
จะสิบคนแล้วอ่ะ
ครับ
ก็เป็นการรดน้ำดำหัวทั้ง
วอลเปเปอร์ รัฐมนตรีเกือบสิบคน
ปีหน้านี่จะเป็นปีรุ่งเรืองแล้วนะครับ ปีนี้อาจจะ อาจจะอีกหน่อยเพราะว่าต้นปีมัน เขารัฐบาลใจงบมาได้ใจงบแคบใจงบแบบงบประจำงบลงทุนเนี่ยมาได้เตื้อแต่ผมว่าหลังจากกลางปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็เริ่มจะดีขึ้นแต่ปีหน้ามั่นใจว่าบ้านเมืองเราจะดีขึ้นเพราะผมไปไหนเนี่ย เห็นห้างค้าปิด เห็นความแห้งแล้งเห็นอะไรอย่างเนี้ยผมผมเอ็นดูผมเอ็นดูประชาชน ผมเอ็นดูประชาชนนะแล้วผมก็คิดว่า มันเป็นหน้าที่ ที่อดีตนายกคนหนึ่งที่ยังฮักบ้านเมืองเป็นห่วงบ้านเมือง ก็อยากจะมาช่วยกัน ก็อยากจะขอให้พี่น้อง มีกำลังใจว่าประเมินแล้วครับทุกอย่างจะพลิกมาเหมือนเดิมนะครับ